แม่นังใหญ่พามาเบ่งการพัฒนาของนองรพอพนนอจากพี่นองหลังจากที่แม่เม่พนฝากเงินมาแม่นังใหญ่ก็ได้เอาเงินที่ส่วนที่เหลือจากสื่อของครบคองกินแล้วเนาะมาให้แม่เพนพาน้องไปกวดอยู่ห้องหมอเลยจ่ะทานมอพอนว่างหวานว,ว่างยาให้กินแล้วก็มีอาการว่ามีาการพัฒนาขึ้นมาสามารถเห็ด้องแกงังแกงๆนๆ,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 ๆ <c oughs> แต่ว่า ไปโบแต่ว่าสามารถอันลุกย่างยองๆแข็งๆเนาะแต่ว่ามันไปไกลบบไดเนาะพี่น้องเพียงเทวาสองอยู่สามอยู่าน,น้นเนาะใครกลัวที่ใครกลัวว่า,วาบบใดเฮ็ดยังซอยแล้วเนาะนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลหนึ่งที่แม่เมย์่นใดยื่นโอกาสให้เด็กน้อยที่บอสามารถย่างใดไปมาใดสามารถอัน เคลื่อนเคลื่อนได้ํดำเล็กํำน้อยเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นพาไปองหมอเนาะพี่น้องเนาะพาไปองหมอแล้วพาไปกวดไปกาก้าสามารถแบบว่าอยากลุกๆมันยังได้เนะ่เขาจะว่างหวานว่างยาใหา้แล้วก็มีการนนเอาท่านหมอเพื่นเอายาใหา้บะมือนั่นกะมือมือถ้าจะไปกวดนะเขาเาซัาากผอมบ่บ หลังจากที่มือนันเนาะพนเลยเอ,เอาเงินหายแล้วก็แม่พนพาไปคงหมอนเนาะแล้วเขาบอกว่าเป็นปอดเพราะหมิงบ้าทั้งซักยายากินเขาบอกแล้วหายบ้างคื <c oughs> อว่าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้เอาไปเท่อเดียวค่ะเพราะว่ามันเงินจำนวนหนึ่งกัป้าหวสื่อเข่าสื่อยังตอีกแล้วก็ส่วนหนึ่งแล้ก็แบ่งมาพาลูกชายเราไปห้องหมอนี่กับบัณดาเพื่อนบ้านที่ขเขาจะมาหุ่มมา <laughs> อยู่ในขางเพือนแ,นแม่น,น,น้องรออะไนาอจแจที่นนาะ น้องเพิ่งรับนะน้องน่องหันน่องรับแล้วน้องรับแล้วคั้นขันเรากินเตลาเชือยกรเห็ดแน่นอนแหละหนามอ่ะนุ่มเจ้ะนมมันยำอ้อมแล้วยำอ้อมอีกอีกอีกตายาบมั้งหรือเปล่ากินข้าวจะละมาเลยนี่ข้าวมดเต็มมดเต็มมดข้าวถือว่าเป็นเป็นข้าวดีเป็นข้าวดีอีกเรื่องหนึ่งที่อัน โค้กัวนี่เนาะพี่น้องขอมู่โค้ใจน้ำแม่เม่ทีแบ่งส่วนน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือครอบครัวนี่เนาะจ้าพี่น้องขอแม่เมจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายแม่เมเพิ่นได้ช่วยเหลือชีวิตของเล็กน้อยผู้หนึ่งเนาะให้เมีแม่ลงไงบวบบวบบวบหัวสีสีว่าสีขำสีว่าจังไดเนาะ ขอบใจลายๆขอบใจนายนทีเหยียบยืนความทรงดีของเลี้ยหอดูนี่เนาะเดียวๆพี่นาะจับมือไปเด้อขอบใจเด้อไปอ๋อขอบใจนายนาเด้อ ครูมาท่านกับท่านเนาะเยอะหนาครื่องคู่มาเท่านมาเท่านาเอาจะเต็มคู่มากวันนี้ได้ยายขนมแล้วก็น้ำไปเที่ยวหอยเนาะสุขใสมีคนยิ้มเาใช่ใช่ละใช่ละเอามาให้น้องน้องต่างหากด้วยในชงตัวแบวงไหวฮะน้ำมีแต่แบกเลยน้ำน้ำกับ่นกินร่วมนุ่ข้าวอยู่นี่เนาะแต่ว่าเอวน้อยเพิ่นบอกให้แม่แบงไหวต่างหากอีกก็ให้นอกญาณน้องเพราะท่านเขา อูกส่อสีแดงคุนกินร้ายตัวนะ่ะห้าเธอมาส,สามสี่เธอมาขอจะได้เฮ้ยบบเอาหน่ะตัวนี้ให้น้องเอ้ยเออ สามารถยางได้โบสามารถวบาได้ตากระบออีกแล้วป้าหกเบเถือนเราเนาะทั้งจอกทั้งทงขนมเติร์ดอะไรไปอยู่ก่างกางมีะไรเถื่อนที่่รอเรนล่องลอนั่นั่นนั่นนั่นเือนล่องลอนี่ พอเราผันเฮงปนได้จังเขาจังสีโป๊ดออกยังเฮงบอกยังยังโมยังโมโหโมโหกำหนดเลยเนาะว่าเขาสี่อยโตของพอเรามื่อดาเนาะพี่น้องเลยโมจักเลยยังเออแต่ที่แบบเนาะพุทธพุทธพุทธจารย์อือไปชิมน้ำมาไปร้อยอันไหนเนี่ยให้แม่น้องรอนี่ลูกก็เคยจัดั่นพี่น้องคือน ป่านังอยู่ซช้กลังนเาะเมันถู่เามันไปเลยังเสือก็คือว่หนุงหาคือว่าเสือเมาหายแบบลายตัวมันทอนันเาเสือมาลงกองแกงเลยนั่งมากกั่นี้นั่งนุงอยู่บ่นุ่งเยอะ เออคนหนึงยินเนนชียงเพลงพี่น้องเลยหนึงยินเชียงเพลงนะมีความหมวนในใจเพี่น้องหรืออะไรโหคน,น,นหนึ่งยินเน,นาะหูเพีน่น้องอืมย่าย่าน่ะคนหนึ่งยินซิงตู้นะครับเอาแล้วชี้เชือมขอางขวาเงินแล้วบอดองแล้วไม่เอยเออหนึ่ยินเสียงตูดูเทมเมืองนี่บ้างมันได้เงินอะไรบ้าง มาซีกเบอร์นอนแดดเป็นรูปดิฉคือโตนี่จะเป็นล่มลอยใจของพ่อแม่คือกูนี่จึงว่าจะเป็นลมเมย์เหมือนแดดอ่อนๆชั้นนี้สิไข่เยแดดเนาะยังไงก็เมื่อยในการยายขนมกับยายหน้าให้เอ้ยน้องขึ้นที่ว่าดินน้ำอยู่ในขางนี่ นั่งหน่อยถืออ่าเพื่อนคือถือเลยพี่น้องเลย,ยทีมาใหญ่ขนมอยู่ในแถวเขตนัน่นผู้าป,ป่าดงนะี่เนาะขนาดกลางบ้านในพี่น้องให้พี่น้องแน่เบื่องว่าอยู่สซนนั้นอยู่ฝาเพื่อนกับซิมีบ้านชิมีเพื่อนคนอีกเดยอยู่สซนนั้นด้วยพี่น้องเนาะว่าเขาจะตัางเพื่อนอยังมองได้แล้วเขาจะสีทั้งให้มันเป็นแถวหนันเนาะแต่ว่าถาวิีดบริเวณเพื่อนกับซิ็นปลาเป็นดงคืออ่าพี่น้องเห็นอ่ทีแม่นางใหญ่ถ่ายให้เบิ่งในคลิปอ่าก่อนเน,นานะ

ท่านหมออยู so ่ในขางเฮือนท่านบอกว่าอัน <t> พูนเจ้าอันไปซอยเรือสุดกรท่านเห็นแล้วมาห้งหมอป่ะมีท่านหมอในขางเฮือนเห็นดีอ้าวเพราะว่าก็คืออันนั้นบ่บ่ได้เอาเบอร์โทรเบอร์ยังไวเนาะว่ะโอ้ค่ารถไฟกันยาเป็นเลดจ้างมุ่ยชาวพันความนั่นนะไม่ได้ลดอะความใครเนอะเนาะอยากมมองน้องหลานเออ หารถหารถก็ไม่ไ uh, ด้เออหารถไม่ได้ช mm mm ื่อละมันเฮมมดชาพันเฮโมยชื่อชื่อละมันอีเด้อโอ้สิบหอาอเคมันกับพวกกล้ชิดชนักหอดหงหมอไปก็มากม็ั้งเบอรก็เปซาซีนะไปก็มากซาซีนะจ้างเขาทงห้ื่อละมันรถทางห้าเออปเด้ตัวเนาะไปเออ ปลาลูกกด <calendar. S 3> ปลา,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 าไม่ได้เออปลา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 ไม่ได้คือว่าเนี่ยตาบแล้วก็กดหับเจาอยู่บนปลาออเห็นยางที่นี่นี่คือวันหันรีดฟิวยางกันน้อยเดียวแน่นอนยางเดียวกระลมคลิปนี้นางใหญ่ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนางใหญ่ <c oughs> ขอคำขอบใจผู้ที่เขามาเบิ่งขอนคำ묵คบใจผู้ที่เขาติดตามในใจพี่น้องโดยเฉพาะขอคำขอบใจแม่เม่ที่เฮ็ดให้น้องสามารถงางย,ย่างไดสองเก่าสามเก่าในใจพี่น้องเลยอขอให้แม่เม่จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคไข้ไข้เจ็บในหน้าหนา<ม>้าทางปวงในใจ<ม>พี่น้อง<ม>เอ้ยบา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 ยนะพี่น้อง